สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะคุณครูจะมาอธิบายการทำใบงานเรื่อง Present continuous tense ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ซึ่งใบงานใบนี้นะคะเป็นใบงานใบแรกของเรื่อง Present continuous tense ซึ่งคุณครูได้สั่งงานไว้ในเว็บไซต์ liveworksheet.com นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปทำใบงานได้เลย ในระบบ Liveworksheet เนาะสำหรับคนที่ไม่สามารถที่จะเข้าระบบได้นะคะ ให้นักเรียนจดบันทึกใบงานใบนี้นะคะ ลงสมุดแล้วก็สามารถส่งครูได้เมื่อเรามาพบกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูการทำใบงานกันเลย เมื่อเราเปิดเข้ามาเราจะพบกับหน้าใบงาน หัวข้อคือ Present continuous tense จะเห็นว่าหัวข้อเขาทบทวนให้กับเราคือ verb to be บวกด้วย verb ing นะคะ ข้อ 1 บอกว่า add ing to the verbs ตัวอย่างเขาให้มาคำว่า watch เติม ing ก็กลายเป็น watching ข้อ 1 play เติม ing ก็เป็น playing นักเรียนก็ทำตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 10 เลยนะคะสำหรับข้อที่ 2 choose the correct form of the verb to be verb to be มีอะไรบ้าง is am are ข้อ 1 ประธานเป็น he ก็เลยใช้อะไรคะ is เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะ ใช้ verb to be ก็คือ is เนาะนี่ก็จะเป็น he is riding a bike in the park ทีนี้ข้อ 1 แรกที่ให้นักเรียนทำเนี่ยเขาให้ I มา I ใช้กับอะไร verb to be ก็คือ am เราก็กดคลิกเลือกที่ am แล้วเราก็ตอบเลยสำหรับข้อ 3 make positive sentences in present continuous tense ให้นักเรียนทำเป็นประโยคบอกเล่านะคะ อย่างเช่นตัวอย่างข้อที่ 1 my dog is playing ball in the park เขาให้คำว่า play มา play เนี่ยก็คือเล่นใช่ไหมคะ เติม ing ทีนี้โครงสร้างของมันก็คือ verb to be บวกด้วย verb ing เราก็ต้องเอา is มาใส่ข้างหน้าอย่างเช่นข้อหนึ่งนี้ I ใช้กับ am ใช่ไหมคะ ในวงเล็บมี verb have มาให้ก็ have เติม ing ต้องตัด e ออกด้วย แล้วถึงเติม ing ได้เนาะ ข้อ 4 make negative sentences in present continuous tense ข้อ 1 ตัวอย่าง my grandma isn't cooking in the kitchen เขาบอกว่าย่าหรือยายเนี่ยไม่ได้กำลังทำอาหารอยู่ในห้องครัว ข้อ 2 you ใช้กับอะไร ใช้กับ are เขามี verb อะไรมาให้ make ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็เอา make มาเติม ing ทำเป็นประโยคปฏิเสธต้องเติม not ด้วย ข้อนี้ก็เลยเป็น you aren't making a very tasty cake ส่วนสุดท้ายนะคะ make question in present continuous tense then write the answer ข้อนี้เขาให้เราทำเป็นประโยคคำถามนะคะ My cat is eating pizza ข้อ 1 ตัวอย่าง ให้เราเอาอะไรมาขึ้นต้น verb to be ก็คือคำว่า eat แล้วลอกประโยคที่เหลือลงไปให้หมดเลย Is my cat eating pizza? ถ้าตอบ yes ก็ yes it is มาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งเอาอะไรมาขึ้นต้น is ถูกต้องแล้วก็ลอกมาให้หมดเลย Is your sister watching the play sorry play ที่แปลว่าเล่นเนาะทีนี้คำตอบเขามีให้เราว่า yes เพราะฉะนั้นตอบ yes ข้อนี้ตอบ yes อะไร yes it yes it ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าประธานเป็น your sister ก็เป็นอะไรคะ yes she is แล้วก็พิมพ์ลงไปว่า yes she is ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วก็กด finish แล้วก็ส่งครูได้เลยสำหรับใครไม่มีสมุดก็อย่าลืมว่านักเรียนสามารถใครที่ไม่สามารถเข้า Live Worksheet ได้นักเรียนก็สามารถที่จะจดลอกลงสมุดนะคะ แล้วก็เขียนให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งครู โอเค guys, see you next time. Bye.